ก้าวที่ดีที่สุดคือก้าวด้วยขาตัวเอง วันนี้นะคะยายจะพามาดูระบบบำบัด น้ำนะคะ ของบ่อปูนที่เอใช้เลี้ยงปลานะคะตอนนี้ยายเอก็จะต่อเป็นระบบน้ำล้นเอาไว้นะคะ คือ น้ำสูงได้ระดับที่เรากำหนดไว้อะค่ะ น้ำก็จะล้นออกทางท่อที่ได้เดินระบบเอาไว้นะคะ น้ำก็จะไหลไป ยังพวกพืชผักสวนครัวที่เอได้ปลูกไว้นะคะ แต่แนวรั้วตัวนี้เอได้ลงฝรั่งกิมจูเอาไว้นะคะ แล้วก็ ต้นกล้วยก็จะได้รับปุ๋ยขี้ปลากันเต็มๆเลย เขียวชอุ่มพุ่มสวัยทั้งต้นกล้วยต้นฝรั่งแล้วก็พืชผักสวนครัวของยายเอเลยค่ะ ส่วนในบ่อปลายายเอก็จะปลูกผักบุ้งนะคะ ปลูกผักบุ้งเอาไว้ทุกบ่อเลย เพื่อที่จะช่วยบำบัดน้ำนะคะ ให้เสียน้อยลงแล้วก็ให้ออกซิเจนกับปลานะคะ ในตอนกลางวัน ก็ถ้ายอดมันทอดยาวแล้วอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะเด็ดออกมากินได้นะคะ นี่ส่วนตรงนี้ก็จะปล่อยเป็นน้ำฟู่ๆอะค่ะ เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับปลาให้น้ำได้หมุนเวียนด้วย